ทำไมวันนี้เราต้องเข้าห้างกัน
มีภารกิจพิเศษนั่นก็คือซื้อของเตรียมให้เบบี จำเป็นอันเนี้ยเผื่อเวลา
นี่อ่ะไว้ในรถป่ะหรือยังไง
ไม่ไว้ที่บ้านนี่แหละ
แล้วทำไมไม่ซื้อที่นอนไปเลยอ่ะ
เอ๊
ฮัลโหลกันเองค่ะ
ไอเองค่ะ
วันนี้เข้าห้างสรรพสินค้านะครับทำไมวันนี้เราต้องเข้าห้างกัน
มีภารกิจพิเศษนั่นก็คือซื้อของเตรียมให้เบบี
ของที่มุ่งเป้าไว้ว่าวันนี้จะต้องได้คืออะไร
จริงๆต้องบอกก่อนนะ list ไว้ประมาณ38อย่างแต่กลัวอีพ่อไม่เห็นด้วยแต่ก็คิดว่าทุกอย่างมันจำเป็นหมดไหนจะเตียงไหนจะเปกไว
ทั้งหมดทั้งมวลประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าของที่พลอยจะซื้อทั้งหมดจะตัดบัตรเครดิตของพลอย
ไม่ดิพี่
นะ อ้าวเฮ้ย
ก็ต้องบัตรบี
ไม่ ที่คุยกันไว้นี่หว่าคือร้านนี้มีของที่บีเล็งๆไว้หลายๆอันเลย
ใช
แล้วรู้ใช่ไหมอันไหนมันใช้ไงบ้าง
่ จริงๆก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะแต่ว่าเราก็มีการแบบ search หา
อ่ะทีละเลนเลยแล้วกัน
ใช่ไปทีละเลนเลย
บีจะดูอะไรก่อน
เราเล็งอันเนี้ยเอาอันเนี้ยไปหยิบให้หน่อย
เอาอยากได้ก็หยิบเองเลย
โอ้มันไม่ถึงจำเป็นอันเนี้ยเผื่อเวลา
นี่อ่ะไว้ในรถป่ะหรือยังไง
ไม่ไว้ที่บ้านนี่แหละเวลา
แล้วทำไมไม่ซื้อที่นอนไปเลยอ่ะ
มันกันแบบว่ากดไหลย้อนเวลาให้นมลูกเสร็จเห็นไหมการนอนของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบระนาบแบบเตียงดีของดีเอาไงจะเอาขึ้นไปทำไมล่ะเอาใส่ตะกร้าเลยแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเลือกสีก่อน ไม่มีสีแดงเหรอคะพี่ <laughs> ไงก็ต้องสีฟ้าแหละเนาะเพราะเบบีเป็นผู้ชายอันนี้อีกหนึ่ง
จริงๆของเด็กเนี่ยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะมันเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมาก
มันมีพวกแบบของจำเป็นสำหรับลูกแล้วก็ของที่แม่คิดว่าจำเป็นซึ่งไม่จำเป็นก็มีเยอะเหมือนกันวันนี้ก็จะได้เห็น เชิญไม่มีอะไร
บีทุกอย่างที่เขาเลือกมามันจำเป็นหมดเนี่ยผ้าเพ้ออย่างเงี้ย
บ้านก็มีผ้าขนหนูไหมบี
ไม่บีเขาแบบค้นคว้าวิจัยมาหลายเดือนแล้ว
ยังไงมันต่างกันยังไง
ปกติเราจะได้ยินว่าผ้าสาลูใช่ปะ
ผ้าสาลูคืออะไรวะ
ผ้าสาลูที่เอาไว้ห่อตัวบีที่เราไปเรียน
มันจะแบบ
อ๋
ที่โรงพยาบาลน่ะ
เออ
อที่ไปเรียนที่โรงพยาบาลมาแล้ว
ใช่แต่อันนี้เป็นผ้าแบมบูซึ่งมันจะนุ่มกว่ามากบีลองจับไม่อยากให้นางอุ้มลูกเลยอ่ะมือนางด้านมากเลยเดี๋ยวผิวลูกเสียหมด
เห็นได้เลย
ทา hand cream บ้างนะ
สุขภาพมือดีอะตาย
อืม
ไม่ได้ด้านแค่มือนะจ๊ะ
หน้าเหรอ
ไม่บ้าบอใครจะไปด่าผัวแบบนั้นบ้าหรออันนี้ก็จำเป็นเนี่ย
เฮ้ย
ไว้อาบน้ำไว้แปรงขน
ฮะ เดี๋ยวแป้งคนนั้นหมา
แปรงอันนี้มันคือสปองมันคือแบบ
ฟองน้ำ
ฟองน้ำสำหรับเด็กนุ่มๆไม่ใช่ขัดหรอกมันเป็นแปรงหวีผมเด็กเนี่ยถุงมือก็ต้องใช้ถุงมือก็ตาเอาไหมเผื่อเขาแบบเหงา
อันนี้เนี่ยที่ขัดเนี่ย เขาเหงาเขามีป๊าป๊ามาม่าอยู่อ่ะ
เอ๊นี่ตุ๊กต
มีอูนิ
มีหมามีแมวเต็มไปหมดเลยนะ
า อันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอาอันนี้ก็คือใช้ห่อตัวมีหมวกมีอะไรมาเป็นเซตเฮ้ยอันนี้ก็ดี นี่ <laughs> เอาไว้กล่อมนอนเอาไว้กล่อมนอนจำเป็นทั้งหมดข้อถือ
เธอซื้อเนี่ยเธอไม่ดูราคาเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรไงบัตรบีไง
อ๋อเหรอ
เออหรือจะเอาอีกอันนึง
พอแล้ว
อีกอันไหม
พอแล้ว
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ไปแล้วไปวางของก่อน
ทำไม นี่อวกาศเหมาะกับเด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้ด้วย อันนี้จำเป็นมากป๊า
เตียง
เตียงที่นอนซึ่งอันนี้บอกเลยว่าพลอยเล็งไว้เป็น item แรกเลยเพราะว่าชอบดีไซน์ของเขามันน่ารักแล้วมันเข้ากับเรามากๆ
เข้ากับลูกหรือเข้ากับเรา
เข้ากับเราคือมันน่ารักมากทุกคนและที่สำคัญคือร้านนี้เขาดีไซน์ของเขาเองมันจะไม่เหมือนร้านอื่นๆทั่วไปที่แบบซื้อมาประกอบอะไรเงี้ยมันมีดีไซน์เก๋ๆแล้วสามารถเปิดได้ด้วยนะจ๊ะเปิดข้างเตียงนี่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 ให้ดูให้ดูให้ดูสมมติว่าเราไปต่อประกอบข้างเตียงเราใช่ไหมเปิดออกมาลูกก็สามารถเคลื่อนออกมาหาเราที่เตียงได้ปรับระดับเตียงได้ดีมาก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่นะคะพี่ขา ทั้งหมดนี้อยู่ที่ 69,000 ค่ะอ๋อทั้งเซตนี้ 69,000 ค่ะทุกคนก็คือมีเตียงมีที่นอนมีมุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยหมดเลย
69,000เลยเหรอ
กล่อมเด็กน่ารักเขามีเพลงให้ด้วยนะบีเนี่ยและที่สำคัญนี่เราชอบอันนี้มาก นี่มันอาจจะดูเหมือนแบบปลอกหมอนธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเขา customize ชื่อได้ เลิศ
ตัวเซ็ตเครื่องนอนคือคุณแม่สามารถใส่เลือกลายหรือว่าใส่ชื่อน้องได้เลยค่ะ
เห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากใส่ชื่ออะไรจะใส่แค่ตัวอักษรหรือจะใส่ชื่อเขาลงไปด้วยอันนี้เอา หนูเอาสี
ไม่เดี๋ยวก่อน เรายังไม่ได้สรุปชื่อลูกเลยแกจะสั่งอะไร อันเนี้ยสั่งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอได้ปั๊บให้พี่ปักทีหลังได้เหมือนกันใช่ป่ะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
นี่ อันนี้คือเปลไกวไฟฟ้าเป็น item ที่พลอยอยากได้มากที่สุด
อันนี้คือมาร้านนี้เพราะเนี้ยเหรอ
ใช่ เพราะเราไม่เคยเห็นร้านอื่นเขามีเลยเขาเป็นคนนำเข้าเองรายเดียวนะคะหาซื้อที่อื่นไม่ได้นอกจากที่ร้านนี้เท่านั้นนะคะเขาจะไกวแบบอัตโนมัติช่วยทุ่นแรงคุณแม่ไม่พอค่ะเขามีเพลงด้วยป๊าป๊า
อันนี้เปิดเพลงได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเท่าที่เห็นคือนอกจากนั้นมันสามารถปรับระดับความแรงได้ด้วยมีไวเบาไวแรงและตั้งเวลาได้ด้วย
ใช่
ดีนะไอ้ที่ตั้งเวลาได้เนี่ยบางทีเขาหลับแล้วถูกป่ะเขาก็หยุด
ถ้าลูกดิ้น
สามารถหมุนได้ไหม
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันสามารถปรับได้แบบ360องศา
เดี๋ยวนะลองดูสิ อ๋อ นี่ ก็แล้วแต่อยากให้เขาหันหน้าไปทางไหนเรานั่งอยู่ทางไหนก็แล้วแต่นะครับ
ใช่ตัวนี้เท่าไหร่นะคะพี่ขา 17,900 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนคุ้มมากจำเป็นสุดๆเห็นไหมอันนี้เป็นอีกหนึ่ง item ที่แม่แนะนำแม่อยากได้เอาหนึ่งเครื่องนะคะพี่ขา
เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันนี้เป็นแสนแล้วนะ
ไม่รู้แหละ รู้แหละ อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก ไม่เคยเห็นแปรงสีฟันที่ไหนตะมูตะมีขนาดนี้มาก่อนเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ของเด็กมันน่ารักทุกชิ้นเลยอะบี แต่อันนี้ไม่เป็นไร
ก็แล้วแต่ว่าชอบสีไหนเลยนะเนี่ยจริงๆแล้ว
ใช่ แต่อันนี้คือต้องรอเขาฟันขึ้นก่อน น่าจะประมาณสักแบบ6 เดือนเดี๋ยวมาช็อปใหม่ก็ได้ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือจะเป็น item ที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราหมดไปเท่าไหร่
อ่ะคิดตังค์เลยครับนี่คือของทั้งหมดมาดูก่อนนี่เนี่ยอะไรนี่
จำเป
อะไรนี่
็น จำเป็น
เนี่ย
จำเป็นทุกอย่างเลยป๊า
นี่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 ยังมีที่นอนอีกนะแล้วก็ที่ไกวเปไฟฟ้าอีก
ใช่จำเป็น เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็จำเป็นดิลืมไปเลยอะอันนี้จำเป็นมาก เราดูมาแล้ว มันเป็นเปลไกวที่แบบว่า นี่ยกแยกได้ กล่อมเขานอนได้ แล้วเราเอาไว้แบบว่าข้างทีวีได้ไง
ไม่ใช่อันนั้นนะ
มันใหญ่ แล้วนี่คือเขานอนสบาย เห็นไหม
ก็มีที่ไฟฟ้าไง
ไม่ มันไม่เหมือนกันบี เนี่ยเขาบอกว่าปรับระดับได้บีลองปรับดูดิ นี่
เอานี่ไงมันขึ้นลงได้
การกดไหลย้อน
สองฝั่งเลยป่ะ
ใช่ สมมุติว่าหัวลูกอยู่ฝั่งนี้เราก็ให้ฝั่งนี้สูง หรือเราจะฝั่งนี้สูงก็ได้ มันปรับได้สองฝั่ง เนี่ยเปิดได้หมดเลย เนี่ย สมมุติแบบเขานอนอยู่ เอ๊ะได้เปิดได้ เอาออกได้ อ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะคะพี่
10,900 ค่ะ
11,900 บาท
11,900 บาท
โอเคนะป๊าป๊าเอาอันนี้หนึ่งค่ะพี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวคิดตังค์เลย
ครบแล้วใช่ไหมฮะ
ครบเรียบร้อยค่ะ
ราคาในวันนี้ที่นางช้อปปิ้งไปคือ
<laughs>
166,970 บาท
วู้ฮู้เลขสวยมากเลย
มันภูมิใจทำไมวะ 160,000
ฮะ ใช่ เพื่อลูกอะบี
ไม่เป็นไรเพราะว่าหักบัตรเครดิตอัยดากันตถาวรอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรแต่บีเป็นคนจ่ายไง
ทำไมไม่เคยรู้มาก่อนเลยวะ เหรอบัตรเธอเราเป็นคนจ่ายเหรอ
<laughs> ใช่
บัตรเสริมไง
เพราะเขาไม่บัตรเสริมบี
มีแอปพลิเคชันหรือยังคะรบกวนโหลดแอป
จ้าพี่
MB Garden ค่ะ ตัวนี้จะมีคูปองเป็นส่วนลดให้จะได้ลดเลย
อ๋อมีแอปพลิเคชันและมีส่วนลดในนั้นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แอปนี้ชื่อว่า Bambi
MB Garden ค่ะ
แบมบีการ์เด้น
Garden บีโหลดเลย
อ่ะ
ใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช้ได้เลยค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด
คูปองส่วนลดนะคะ ทุกการซื้อค่ะ 15 บาทเท่ากับ 1 แต้ม
ครับ
ตัวนี้จะเก็บแต้มให้ตลอด สมมุติว่าคูปองเราลดแล้ว ถ้ามีแต้มถึง 800 คะแนนนะคะ มาแลกเป็นส่วนลดเพิ่มได้ 100 บาท ตัวนี้เราเอาแต้มมาช่วยลดเพิ่มได้เลย
นี่ตัวนี้เป็นคูปองสามารถใช้เป็นส่วนลดได้เลย อันนี้ก็คือสามารถสะสม point ได้ด้วย นี่ช้อปปิ้งออนไลน์ ต่อไปไม่ต้องมาหน้าร้านแล้ว ของเยอะเลย ดูสิ เออ สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่งฟรีด้วย
เดี๋ยวใช้ส่วนลดเลยแล้วกันเนาะ
เออ
แปลว่าร้านนี้จริงๆแล้วของครบมากแต่จริงๆแล้วมันจะครบกว่านี้อีกแต่ผมคิดว่าผมจะต้องตัดคลิปนี้จบนะเพราะว่าถ้าไม่จบผมเชื่อว่าผมจะเสียตังค์เยอะกว่านี้อีกคือจริงๆของของเด็กมีเยอะมากของของแม่เด็กก็มีเยอะมากเช่นกันนะครับก็หาร้านที่มีของครบแล้วก็ราคาถูกมีแอปพลิเคชันนี้ก็ลดได้อีกอ่ะร้านนี้ชื่อว่า
ใช่ แบมบิการ์เด้นนะคะ เดี๋ยวขึ้นไอจีไว้ให้เลย
คือไปตรงนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอปพลิเคชัน Bambi Garden ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้นะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาซื้อสินค้าต่างๆ ก็จะได้ส่วนลด มีคูปองเอาไว้ให้ด้วย และที่สำคัญสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ไปส่งถึงบ้านได้ด้วย แต่เอาจริงนะ คุณมาดูก่อนในครั้งแรกคุณจะได้เห็นว่าสินค้าจริงเป็นยังไง และการใช้งานเป็นยังไง ก็จะมีพี่ๆเขาคอยให้คำแนะนำอยู่ว่าสินค้านี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร มีข้อดีข้อเสียยังไง หรือควรจะใช้อะไรที่ดีกว่า และเหมาะกับคุณมากกว่านะ
เออ
แล้วพลอยก็ควรจะมาที่นี่ครั้งเดียวพอ เพราะไม่งั้นว่าตังค์ผมก็จะร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ
ก็ไม่เป็นไรไง เรามีแอปต่อไปเราก็ช้อปปิ้งอยู่บ้านได้แล้ว
เราสามารถ delete แอปได้เลยไหมฮะตอนนี้
<laughs> ไอ้ป๊าป๊า
ก็ถือว่าให้ลูกนะครับ ฝากติดตามเอาไว้ด้วย kanploiandthebaby นะครับ วันนี้พอแค่นี้แหละ
ใช่ค่ะ
ควรจะพอละกันเอง
เอ้ย เดี๋ยวมีเดินไปดูอีกได้หลายร้านไม่เอาเร็ว
ปิดคลิปปิดคลิปกันเอง
ไปเองค่ะ
<laughs> บาย
บ๊ายบา
ห่อของเลยลูกพี่
ย